สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสร้างความเป็นไทยขึ้นจากประวัติศาสตร์และความทรงจำของชาติ ทำให้ความเป็นไทยมีหลักยึดที่แน่นอน ชัดเจน คือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สยามมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งหนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ทำให้สถาบันกษัตริย์ที่เคยเป็นหลักของความเป็นไทยถูกลดบทบาทลง และเกิดสิ่งใหม่ขึ้นกับความเป็นไทย คือรัฐธรรมนูญและสิทธิเสรีภาพของประชาชน หลังจากสยามเปลี่ยนแปลงการปกครองไม่นาน จอมพลป.พิบูลสงครามขึ้นสู่อำนาจสูงสุด และพยายามสร้างชาติใหม่ในสมัยประชาธิปไตย เครื่องมือสำคัญในการสร้างชาติครั้งนี้คือความเป็นไทย โดยมีหลวงวิจิตรวาทการเป็นครีเอทีฟคนสำคัญ ยุคนี้เราเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นประเทศไทย เราเริ่มมีนางสาวไทย เราเรียนประวัติศาสตร์ชาติกันมากขึ้น เราเริ่มเคารพธงชาติตอน 8 โมงเช้า เราเริ่มใช้คำว่าสวัสดี และเรามีก๋วยเตี๋ยวผัดไทย หลังสิ้นสุดการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองในยุคท่านผู้นำ ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อีกครั้ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จกลับมาประทับประเทศไทยอย่างถาวร เป็นการสิ้นสุดความว้าเหว่ของประเทศ และเริ่มต้นฟื้นฟูสามสถาบันหลักแห่งความเป็นไทยครั้งใหม่ พระราชประเพณี พระราช จริยวัตร และพระราชนิยม กลับมาเป็นความปิติของคนไทย ยุคนี้ความเป็นไทย ยังมีหน้าที่ใหม่เพิ่มขึ้น คือเป็นสินค้าเพื่อการท่องเที่ยว โดยหยิบเอาความงามที่ฝรั่งรู้จักมาเป็นภาพขาย สยามประเทศเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ นับตั้งแต่รัชกาล งานนี้เป็นการน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบุรพกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี หนึ่งในสถาบันหลักของความเป็นไทย ประเทศไทย เดินทางมาสู่จุดเปลี่ยนสำคัญของโลกอีกครั้ง ยุคที่โลกไร้พรมแดน ประเทศไทย อ้าแขนรับวัฒนธรรมต่างชาติ ต่างภาษาที่ไหลทะลักเข้ามาอย่างเสรี ในขณะเดียวกัน ก็เกิดกระแสตื่นตัวเรื่อง